ปีนี้โหรเขมรได้ทำนายเอาไว้ว่าเขมรจะเผชิญกับภัยแล้งอย่างหนัก จะขาดน้ำทำการเกษตร การเพาะปลูก ประชาชนจะขาดแคลนน้ำดื่มน้ำบริโภคกันอย่างหนัก ที่สำคัญ การเมืองของเขมรจะเผชิญชะตากรรมหนัก ผู้นำจะพาชาติพาบ้านเมือง ประสบภัยร้ายอย่างหนัก จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมือง จะเกิดการจลาจลขึ้น ผู้มีอำนาจเห็นแก่ประโยชน์ของตนบ้านเมืองจะทุกข์เข็ญ ผู้คนจะอดอยากทั่วแผ่นดิน ผู้มีอำนาจจะหมดอำนาจหมดบารมี ให้ระวังการเข่นฆ่ากันเอง หลังจากซีเกมที่ไม่มีประเทศไหนเขาสนใจอยากดูได้จนจบ เขมรจะยากจนเพิ่มขึ้นถึง2เท่า และหลังจากการเลือกตั้งจบลง จะเข้าสู่กาลียุคอย่างหนักภายในประเทศ ผู้ไม่มีคุณธรรม คดในข้องอในกระดูกนับถือผีไม่นับถือพระพุทธเจ้า และไม่มีความสำนึกถึงความกตัญญู คอยคิดแต่มุ่งจะทำลายผู้ที่ยื่นมือช่วยเหลือมาโดยตลอด คอยสร้างความแตกแยกให้กับประเทศเพื่อนบ้านอยู่เสมอ ผู้นั้นย่อมได้พบกับกาลวิบัติในอีกไม่นาน เดินหมากเกมผิดชีวิตเลยพัง ได้เขาพระวิหารจากไทยไปก็ไม่มีปัญญาบูรณะหรืออนุรักษ์รักษาเอาไว้ให้ดีกลับปล่อยให้เขาพระวิหารร้างและทรุดโทรมเต็มไปด้วยเถาวัลย์เลื้อยเต็มไปหมด แถมเจอประเทศไทยปิดทางเข้าพระวิหารเลยไม่มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมสักคน UN ก็เลิกส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเก็บกู้ระเบิดให้แล้ว คนในพื้นที่ก็ขายของไม่ได้ แถมยังส่งทหารมาตายอีกจำนวนมาก จากการสร้างความขัดแย้งกับประเทศไทย ยูเนสโกคงเข็ดหลาบกับฮุนเซนไปจนตาย ฮุนเซนส่งทหารเขมรตายไปเกือบครึ่งกองทัพ แต่ฮุนเซนกลับปล่อยให้เขาพระวิหารร้างและทรุดโทรมและไม่มีปัญญาดูแลมรดกของโลก นิสัยสันดานที่เคยหาเรื่องใส่ร้ายประเทศไทย จนทำให้ตนเองชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย ด้วยการใส่ร้ายป้ายสี และปลูกฝังให้คนในชาติมองประเทศไทยว่าเป็นโจร มาขโมยแผ่นดินเขมรไป ฝังหัวสมองสร้างเรื่องให้คนในชาติมองว่าคนไทยเอาเปรียบ และชอบกดขี่คนเขมร และสร้างเรื่องโกหกคนเขมรว่ามีเพียงตนคนเดียวเท่านั้นที่สามารถจะเอาชนะประเทศไทยได้ทุกเรื่อง และจะเป็นผู้ปลดปล่อยประเทศเขมรให้เจริญรุ่งเรืองกว่าประเทศไทยในทุกเรื่อง พอมาถึงวันนี้ก่อนการเลือกตั้งใกล้จะมาถึงก็วางแผนฮุบเอาประเพณีและวัฒนธรรมของไทยโดยการหลอกคนเขมรว่าประเพณีและวัฒนธรรมของไทยทุกอย่างล้วนมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเขมร โดยหลอกคนเขมรโง่ๆในชาติตนเองว่ามีหลักฐานเก่าแก่มาจากรูปภาพการสลักในหินที่นครวัดทั้งๆที่ภาพเกือบทั้งหมดที่สลักลงในปราสาทหินล้วนเป็นภาพเรื่องราวการอวตารของพระนารายณ์จากศาสนาพราหมณ์ฮินดูของอินเดียจากชาวอาณาจักรขอมในขณะที่ชนชาติพันธุ์เขมรอดีตเป็นได้แค่แรงงานทาสชั้นต่ำเท่านั้นแต่ไม่ได้มีฝีมือในการก่อสร้างศิลปกรรมใดๆทั้งสิ้นจนมาถึงปัจจุบันนี้ชนชั้นเขมรก็ไม่มีใครสามารถสร้างงานประติมากรรมแบบในอดีตได้ เมื่อฮุนเซนเลือกเดินเกมหมากนี้หวังโกยคะแนนให้กับตนเองแต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับเลวร้ายต่อตนเองอย่างยิ่งทั้งเผชิญกับภัยธรรมชาติที่แห้งแล้งอย่างหนักเพราะเลือกไปเคลมเอาวัฒนธรรมชั้นสูงของแผ่นดินสยามที่เรียกว่าวันสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีปีใหม่ไทยเป็นประเพณีรดน้ำขอพรจากผู้มีพระคุณให้เป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวและเป็นประเพณีที่สร้างให้สถาบันครอบครัวมีความเข้มแข็งมีการกลับมาพบเจอกันของหมู่ญาติมิตรพี่น้องที่จะได้ทำบุญและทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวและออกไปเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆที่ห่างหายจากกันไปนาน แต่ฮุนเซนคนชั้นต่ำกลับบังอาจดึงเอาประเพณีที่สำคัญของประเทศไทยไปเป็นเกมการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตนเองจนทำให้เกิดอาเพศหนักในแผ่นดินของเขมร จะเคลมชุดประจำชาติของไทยก็ถูกค้นหาหลักฐานจนเจอว่าชนชาติเขมรดั้งเดิมนั้นเป็นได้แค่ทาสและเป็นได้แค่ชนชั้นที่ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรต่างๆไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเองไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าหรือชุดประจำกายเป็นของตนเองเลยในประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนบันทึกเอาไว้ จะเคลมมวยไทยมาเป็นกุนขแมร์ก็ไม่มีประเทศชาติไหนที่เขาเจริญทางวัฒนธรรมแล้วมาให้ความสนใจและไม่มีชาติไหนอยากมายุ่งเกี่ยวด้วยแม้ว่าฮุนเซนจะพยายามทำทุกวิถีทางแล้วก็ตามแถมตัวของฮุนเซนเองก็ยังทำให้นักมวยขแมร์ตกงานกันเกือบหมดอีกนอกจากแผนสกปรกที่ทำไม่สำเร็จแล้วยังทำให้คนในชาติตกงานและทุกข์ยากลำบากขึ้นไปอีก จะเคลมเอาทุกอย่างของไทยเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวให้ประเทศเขมรเทียบเท่ากับประเทศไทยเพราะขี้คุยหาเสียงเอาไว้มากกับคนเขมรสุดท้ายไม่มีเที่ยวบินจากต่างประเทศมาเที่ยวเขมรเลยสักไฟล์เดียวแม้แต่นักท่องเที่ยวจีนก็ไม่มีเที่ยวบินมาสักคนเหมือนที่ฮุนเซนขี้คุยเอาไว้ในตอนหาเสียงแถมมีแต่ภาพคนเขมรเที่ยวแบบแห้งแล้งกันดารกันเองตามชนบทในตัวเมืองก็เงียบสงัดเหมือนผีป่าช้ากันหมด ขี้คุยหาเสียงว่าตนเองจะนำทหารจีนมาสร้างกองทัพและอาวุธที่ทันสมัยให้เกรียงไกรเหนือแผ่นดินสยามกับเวียดนามให้ได้ ผลก็คือ จีนมอบแค่เรือตรวจการเก่าๆให้แค่ 3-4 ลำเท่านั้น แถมยังต้องมาอกแตกตายอีก เมื่อรู้ว่าแผ่นดินสยามนั้นสามารถผลิตอาวุธที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงได้เอง แถมยังผลิตส่งออกขายให้ทั่วโลกได้อีก ที่สำคัญประเทศไทยยังสามารถเตรียมส่งกระสวยสำรวจอวกาศได้ก่อนประเทศในอาเซียนอีก ขี้คุยว่าตนเองจะจัดกีฬาซีเกมให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกประเทศในอาเซียน แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรพร้อมสักอย่าง และวิงวอนขอความช่วยเหลือจากประเทศเพื่อนบ้านจนมั่วไปหมด แถมยังเป็นเจ้าภาพซีเกมที่ห่วยแตกที่สุดในอาเซียนอีก สรุปคือฮุนเซนพูดหาเสียงทุกเรื่อง ไม่สามารถทำได้สักเรื่อง แถมยังถูกนานาชาติเขารังเกียจพฤติกรรม และแนวความคิดต่ำๆของฮุนเซนเพิ่มขึ้นไปอีก ในเวทีนานาชาติทุกประเทศจะมองฮุนเซนเป็นเพียงตัวตลกของประเทศในอาเซียน และทั้งโลกจะมองฮุนเซนเป็นผู้นำเขมรที่ไม่น่าคบหาสมาคมด้วยมากที่สุด และเลวร้ายที่สุดก็คือ ความขัดแย้งทางวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านที่ฮุนเซนได้สร้างขึ้นมานั้น มันได้ลุกลามไปทั่วอาเซียน จากความเชื่อของประชาชนที่ไร้การศึกษาทั้งประเทศ ที่หลงงมงายเชื่อตามฮุนเซนว่าเขมรคือต้นกำเนิดของทุกอารยธรรมในอาเซียน แต่สุดท้ายมันเลยทำให้คนทั่วโลกรีบค้นหาประวัติศาสตร์ของชนชาติเขมร จนพวกเขาได้ค้นพบความจริงว่าชนชาติเชื้อสายเขมรนั้นมีต้นกำเนิดมาจากแรงงานทาสชั้นต่ำเท่านั้น ที่เคยอาศัยอยู่ในทุกยุคของอาณาจักรที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อน แต่เขมรเป็นได้แค่แรงงานชั้นทาสเท่านั้น แผนอัปยศในการหาเสียงของฮุนเซนจึงกลายมาเป็นการทำลายประเทศชาติตนเอง และชื่อเสียงของตนเองเข้าอย่างจัง เดชา ณฤนาถ